งูครับงูงูอยู่ข้างหน้าคำแก้วครับ
ไหน
นั่น
มาลงมาเลย มันอยู่ตรงมุมนี้
เออเห็นไหมครับนั่นโอ้
อยู่มุมไหน
อยู่ฟังไหน
อยู่มุมนี้อยู่สุดเลยมาเร็วเร็ว
นี่อยู่มุมนี้ครับ
มาได้
<laughs> ตอกตอกมันสิมือมันสิมือ
เดี๋ยวผู้ภัยทั้งสิ้นเธอสาธุสาธุสาธุ
งูอยู่ข้างหน้าเอ้ยเมฆ เอาเมฆลงมาพอดีพอเดียวครับ งูลัดหนา
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่เออไปใส่วะ
เอา
เออนั่นๆโคตรโคตรหัวหัวขึ้นแล้วนั่น
ที่ขึ้นไปพูดแล้ว
เราจะขึ้นไปหาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลย งูลัดนาเขยอีสานไต่เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาแล้วไหม
เออนั่น ลงมาลงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขยอีสานไต่อย่างงูครับ ก็ก็หูซื้อไปยังไงครับ
ย่าน
อย่าง คือบ่
บกล้า
คือบ่ขอเหล็กเพิ่น
ไอ้บกล้า
ผองูเนาะโอ้ยขนกิ้งลูกเว้ยโอ้ย
เออ
ยังว่ามีพิษ
มันสิมาทางผมเลย
งูดังแห
อู้ยอุ้ย
โอ้ แพ้เบียงามเถอะวะ
เอาเอา คือเป็นสีสั่น
สีแดง
นานเบิ่งเลขหยังนั่น
อุ้ยเหล็กขึ้นเลย
ครับท่านผู้ชมครับมาเจองูเห่าครับ นี่ครับตันทางอยู่ครับ โอ้ยขอผ่านทางเลยเด้อ
งูอย่างคือหัวเขียวๆ ฮะ
นี่เพิ่นคือมาตันทางเขาอยู่สิล่ะ
ทำไมอย่างเงี้ยว่าจะเคลียร์คนออก มันกระโดดหอบอย่าให้มันกระโดดหอบเลย
ขอโชว์หน่อยเด้อ
ไอ้โยม เคลียร์ที
ครับ มาขอโชคขอลาภเนาะ
ว่าเอาไม้ไปเขี่ย
ขอผ่านทางเลยเด้อครับ
โอ้ งูเห่าหิน
งูเห่าบ่หลวงตา
งูเห่าบ่ครับ
เห่าหิน ไป ยาวไป
ยังไปบ่ได้ครับ
ยาน
มาลงตาเองแน่โยนไม้ไปเลยจังเลยโยนมีดให้เขา มาลงตาเอง
เพิ่นเพิ่นลงไปแล้ว
ไปไล่ไล่เพิ่นไปนำ
ลงไปแล้วกันนั่นละ
ไป
บ่มาเอาไปงูดังแห
อู้ยอุ้ย
โอ้ แพ้เบียงามเถอะวะ
เอาเอา คือเป็นสีสั่น
สีแดง
นานเบิ่งเลขหยังนั่น
อุ้ยเหล็กขึ้นเลย
เลขอะไรครับ นี่ไงนี่ไง
แล้วก็สามเป็น
นี่นี่ นี่ เห็นไหมกดเป็นตัวเลข ครับท่านผู้ชมครับ
ถามหลวงตาลงเพิ่นสิขึ้นมาได้น่ะ
ท่านผู้ชมครับเพิ่นคดเป็นตัวเลขครับ
มาวะยังมาวะ
อุ้ย
ไอ้หลวงตาครับให้เพิ่นเดินไปพุ่นกันครับ
เอ้า เพิ่นเพิ่นเพิ่นคือเป็นสี
เปลี่ยนสีเหลือสามสี
เออเปลี่ยนสีได้เสยไหม
กบเป็นเลขยังนี่คดเป็นเลขยังนี่ เบิ่งดู ตูนตูนมาเบิ่งให้นะ นี่เป็นตัวเลขแล้วได้เลยนี่ นี่ตูนเห็นปะ
เอาเพิ่น
ได้ยัง
ขอเลขแน่กันสิจันทางกันนั่นเว้ย
นี่ตูน
เอาเพิ่นเปลี่ยนสีเสย เพิ่นสิโดดขึ้นมาเด่น
หลวงตาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนไปทางคุณนะครับ
อ่ะ
ให้เพื่อนเดินทางไปทางคุณจากแปดนาทีกันหลวงตา
บ่
สิบแปดนาทีเลยบ่
ครับยังยังบ่ถึงเดี๋ยวให้เพื่อนละไปทางคุณ แล้วเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนเขา
คนก็ยัง
ให้เพื่อนเดินลงไปข้างล่างครับ
ก็ฟังแต่เฮาเว้ากันอยู่
ให้เพื่อนไปกัน ครับ
ไปไปสัตว์ไปไปย่างก่อน
เออให้เพื่อนยาวก่อนครับ
เพิ่นไปแล้วครับ
ครับ
เอาแปลเนาะเมื่อกี้ เพิ่นแพ้ แพ้พังพรแพ้แพ้เบีย
เบี้ย เบี้ยแล้ว
เออเบี้ย
แพ้เบียเป็นสีเสย
งูเห่า
เป็นสีสวย
ตรงข้อเพิ่นแดงไว้เนาะ
งูเห่าหิน
งูงูอย่างดอกที่ว่าแปลกแต่ก็ อันตรายอยู่
อันตรายแล้ว
ตั้งแต่เฮายางขึ้นเขาเนาะบ่พอเด้
โว้ต้องพอมา
เฮ้ย
ตาระวัง
ที่สู้กันได้
อย่างนั้น ยังว่ามีพิษ
มันสิมาทางผมแล้วหลวงตา
เดี๋ยวว่า เออ
ตายตัว
ว่าว่า
มันไปไม่ได้หลวงตาเดี๋ยว
ว่าว่าว่า
งูเห่าอีกต่างหากครับแก้วไปก่อนเอาไป
บ่แม่นเอาหรอกมา
ไม่ได้แต่หลวงตาผู้เดียวสินะ
นี่ครับ มันมันมามันมาอีหลีได้น่ะไวอีกต่างหากด้วยนะ
ขนาดบ่ใหญ่แต่ก็ย้านเด้อ
ว่ามีพิษกับอย่าง
เออแม่น เออไปหลวงตาเราเสร็จยังครับเนี่ย
มามาสิคุ้มให้สั่นจางมา
เดี๋ยวสิย่างไปเลยครับหลวงตาเดี๋ยวย่างไปเลยครับ เพิ่นบ่เห็นหยังเฮาดอก
ผมยังยันอยู่ครับเดี๋ยวผมทำใจแป๊บนึงครับ
ไปก่อน ไปก่อน
โอ้ย
มาเอาของมา
ท่านผู้ชมเอ้ยผมสิไปจังไดล่ะครับ
มันยากไปไปยังมัน
ครบระวังดิตัว ขอผ่านทางเลยครับ
เอาผมบ่เห็นหยังดอก
พอไปเลยเด้อจ้า
คือพอผ่านทางด้วย
พอย่างเลยเด้อค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ให้ไปก่อนแน่โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เราบ่ให้ไปเราสิไปก่อนอ้าไปก่อน
ไป เออไปก่อนเลยเร็วไป
ไปเลยค่ะ ไปเลยโอ้
ไปพร้อมกันเด้อ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพวกหนูย่างน้ำกรดหรอกจ้า
ไปเลย ไปเลย
ไป
เป็นโค้ดโค้ดเป็นตัวเลขให้เห็นอยู่เลยเนาะ
ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย
ไป
ไปเลย ขนลุกน้ำเหรอบัดเทนี้โอ้ย
สุดท้ายเพิ่นสิมาส่งมั้งนี่
เออ
เขาขึ้นมาจากหลอบเขาก็บ่เห็นเนาะ
เออ
อืมบ่เคยเห็นเลย
ไป
นี่นี่นี่ครบนี่ พญานาคได้นี่
แม่นบ่
เออ
หัวเฮือนเนาะ
ปูพญานาค อยู่นี่
ไป ลงไปพร้อมกันครับไปส่งไปส่งซุ่มผมหน่อยเร็ว ซุ่มผมมาหาโชคดินี่ ให้โชคเด้องวดนี้ถือรางวัลใหญ่ๆไหม ไป
ขอผ่านทางเด้อครับ
ไปเพิ่นไปละไป เอ้า
ตามเพิ่นไปเรื่อยๆกัน
เออ เพิ่นก็นำทางเข้าได้นี่
เพิ่นไปให้เฮาไปก่อน
อืมไปไปก่อนเด้อ ไปเพิ่นไปแล้วครับ อืม
เพิ่นเลิกแล้วเนาะ
ไปเลย ขึ้นมาจะหลอบบ่เคยพองูเด้ งูนี่พองูครับ ไปลงไปเลย
เมื่อกี้เห็นเหมือนใบไม้
อ่าลงลงลงไปก่อนเด้อ
เห็นที่แรกนะ
เห็นนึกว่าจะกิ่งไม้ไง
ไป ไปสู้ผมกันสิลงไปแล้วไป อ่า เพิ่นลงไปก่อนครับ
ไปแล้วบ่
ไปลงไปลงไปทีละบ่ต้องเงยหัวขึ้นมาเดี๋ยวที่ตามไป ลงไปข้างหน้าพุ่น นั่นละลงไปเลย นั่นละ เออลงไปอีก ลงไปเรื่อยๆ ไปกะสิตรงไปคือกันล่ะนี่ไป ไปส่งบ่ สาไปส่งไปส่งหอดปากทางเลยไหน ไป อ่ะ ไปเลย นับหนึ่งสามเด้อลง หนึ่ง สองสามลงผมกัน ไปนะบ่ลงกับบ่ลงไหน ไปที่ละเร็ว ไปอ่านไปแล้ว
ไปนะ
ไปแล้วไป
ยังบ่ไป
ไป ไปเลยไปเลย คนละฟัง ทางพุ่นกับทางนี้เนาะแยกกันเด้ ไป มาที่ละ
ยังบ่ทันไปเลย
อืม
พอย่านนะ
อืม <laughs> ปกติ
ขึ้นมาขึ้นแล้ววันนี้
ขึ้นมาขึ้นบ่
บอบอบอมันไปเลยไป นั่นละไป อืม มันต้องคืนมามันต้องคืนมาไปแต่พุ่นไปคือเก่าเออ
อ๋อขึ้นมาขึ้น
โอ้ไปแต่พุ่นฟังหน้าพุ่น ไป ไปแต่พุ่น <laughs> มันต้องคืนมาเออไปแต่พุ่นเออ ไปพุ่นพุ่นฟังหน้าพุ่น ไปพุ่นพุ่น พุ่น
กบ
สื่อสารกับ
กบสื่อสารกับงูเฮาสื่อสารกับงูบ่ได้เด้กบ
เออ บอก
เออ
ไปพุ่นนั่นนะ
ตัวต้อง บอกเราดีๆอย่าให้เราขึ้นมาทางพี่เอาญาติ
อูตัวนี้สูงไหม
ไปแล้วนี่เพิ่นไปแล้ว
เออ
มันสูงแล้วมันบ่กล้าไป
ไปพุ่น ไปพุ่นถึงพุ่นตั้งหนา
อืมเพิ่นสิได้ออกจากตรงนี้ไปพอดีเนาะ
เร็วพุ่น จืดอืม ไป
อุ้ย
ไปไหนเมมสิเต็มตอนนี้ เอามา
อยู่ไหนลูกตู้
ละหัวเนี่ยหัวโผล่อยู่เนี่ย
โอ้ ยังไง
อยู่ไสนี่อยู่ไส
นั่นดิ
มาเลยพี่วิ่งจุกจุกจุกลงมาเลย
งูครับงูงูอยู่ข้างหน้าคำแก้วครับ
ไหน
นั่น
มาลงมาเลย มันอยู่ตรงมุมนี้
เออเห็นไหมครับเนี่ยโอ้
อยู่มุมไหน
ฟังไหน
อยู่มุมนี้อยู่สุดเลยมาเร็วเร็ว
นี่อยู่มุมนี้ครับ
มาได้
<laughs> ตอกตอกมันสิมือมันสิมือ
มาพี่
เอาถือตัวนี้
มันอยู่มุมนี้แล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ขอผ่านทางไปเด้อสัพเพสัตตาสัตตาที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขแต่จะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
งูครับงูอยู่ข้างหน้า
จงเป็นสุขเป็นสุขแต่จะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
<laughs> นั่นนะครับ
จงเป็นสุขเป็นสุขแต่จะได้มีความสุขกายทุกใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุสาธุ
งูอยู่ข้างหน้าเอ้ยเมฆ เอาเมฆลงมาพอดีพอเดียวครับ งูลัดหน้า
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่เออไปใส่ปะ
เอา
เออเดี๋ยวนะโคตรโคตรหัวหัวขึ้นแล้วนั่น
ที่ขึ้นไปพูดแล้ว
เราจะขึ้นไปหาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลย งูลัดหนาเคยสารไต่เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาแล้วไหม
เออนั่น ลงมาลงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขยอีสานไต่อย่างงูครับ <laughs> สิลงมาหรือลงมาบ่ได้ครับงูงูลัดหนา ครั้งแรกได้มานี่ครั้งแรกที่มาเนาะ เป็นงูงูเห่าไฟ
เออ
น่าจะเป็นงูเห่าไฟครับ
เราจะไปยังไงล่ะ
งูงูภูเขานะ งูลัดหนา ออกสิมาให้โชคบ่นี่ แต่ก่อนแสงโชคกันระวังเจ้าของกันเด้อ มาเร็ว
มันอยู่มุมใด
อันนี้หัวเพิ่นน่ะเออไปใส่เหรอ
นี่เพิ่นขึ้นมานี่แล้ว
เออเอาขึ้นไปเรื่อยไหม
อืม
ก็สวนลงมาเป็นยังเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไอ้พุ่นล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือไปแล้วเมฆลงมาลงมา เออเพิ่นขึ้นไปคือเก่าครับ ก็ก็หูซื้อไปยังไงครับ
ย่าน
ยัง คือบ่คือบ่ขอเหล็กเพิ่น
บ่กล้า ไอ้บ่กล้า
<laughs> ผองูเนาะโอ้ยขนกิ้งลูกเว้ยโอ้ย
เออ